จับตาลุ้นอีกรอบหลังใบเตยอาร์สยามโดนคดีแชร์ Forex ทรีดี วันนี้ สิบสี่ พฤศจิกายน มีรายงานว่าในวันพรุ่งนี้ สิบห้า พฤศจิกายน ที่ห้องพิจารณาคดี ศาลได้นัดไต่สวนคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวของนางสาวสุธีวรรณหรือใบเตยอาร์สยาม จำเลยที่สามในคดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ Forex ทรีดี โดยมีน้องชายของใบเตยและทนายความได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน ห้า ล้านบาท ขอปล่อยตัวชั่วคราวนางสาวสุธีวรรณไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ โดยศาลอาญาพิจารณาแล้วเห็นควรนัดไต่สวนคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวของจำเลย จึงนัดในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน เวลา สิบนาฬิกา ซึ่งนางสาวสุธีวรรณจะถูกเบิกตัวจากทัณฑสถานหญิงกลางมาไต่สวนตามนัดสำหรับนางสาวสุธีวรรณหรือใบเตยอาสยาม และนายพัฒนพล และพวกรวม หก คน ถูกพนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ สำนักงานอัยการสูงสุดส่งฟ้องเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ใน สาม ข้อหา ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จคดีแชร์ Forex ทรีดี และศาลอาญาไม่ให้ประกันตัวจำเลยทั้ง หก คน เนื่องจากมีความเสียหายเป็นจำนวนมาก